มาแล้วพ่อ หิวแย่เลยดิ
โอ้เปียกเป็นลูกแมวตกน้ำมาเลยลูก
ก็ยืนรอก๋วยเตี๋ยวดิพ่อ รออย่างนานตากฝนด้วย หนูสั่งคนแรกเลยนะแต่อยู่ดีๆลูกแม่หลวงมา
อืม
ได้ก่อนหนูเฉยเลย งง
อืม แล้ว เท่าไหร่อะลูก
ก๋วยเตี๋ยวพ่อ40
อืม
เกาเหลาหนู50จ้ะ
อืม เกาเหลา50ก๋วยเตี๋ยว40และรู้ไหมว่าเกาเหลาอ่ะ มันทำไมถึงแพงกว่าก๋วยเตี๋ยว
เออ นั่นดิ ทำไมอ่ะ
ถ้าชีวิตจริงอะนะ มันเปรียบเหมือนกับคนไม่มีเส้น ย่อมจ่ายแพงกว่าเสมอ